สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยวันนี้เป็นข่าวดีนะคะของนักกีฬาสาวไทยของเราก็คือน้องบีมพิมพิชยานั่นเองนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบดีค่ะว่าน้องบีมพิมพิชยาเนี่ยไปเล่นในลีกญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ให้กับทีมคุโรเบะอัลฟาแฟรี่นะคะ แล้วก็สองแมตช์หลังที่ผ่านมาเนี่ยน้องบีมพิมพิชยาเนี่ยสามารถทำคะแนนให้กับทีมนะคะ แล้วก็พาทีมเนี่ยชนะสองนัดรวดนะคะในการแข่งขัน สอง แมตช์ล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยทีมคุโรเบะอควาแฟรี่เนี่ยสามารถเอาชนะทีมฮิเมจิไปได้ สามต่อสอง เซตทั้ง สอง แมตช์ที่ผ่านมาเลยนะคะ และในแมตช์แรกเนี่ยน้องบีมพิมพิชยาเนี่ยทำไปได้ถึง สามสิบ แต้มเลยทีเดียวนะคะ และในแมตช์ที่สองที่ชนะไปเนี่ยก็ทำไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด คะแนนเลยค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้น้องบีมพิมพิชยาของเราเนี่ยนะคะ ได้รับรางวัลค่ะ ซึ่งนอกจากการได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ในแมตช์ที่ชนะฮิเมจิในครั้งแรกนะคะ สามต่อสอง เซตแล้วเนี่ย เธอยังได้รางวัลพิเศษนะคะที่ทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยมอบให้เธอ นั่นคือรางวัล วี วัน Weekly Pick Up นะคะ ซึ่งรางวัลนี้นะคะทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้ ร่วมกันนะคะมอบให้นะคะ แล้วก็รางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลที่จะมอบให้ตลอดเลยนะคะสำหรับการแข่งขัน วี League ในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็น้อยมากๆนะคะที่ทางนักกีฬาต่างชาติเนี่ยจะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ แต่น้องบีมพิมพิชยาของเรานะคะ ได้รับรางวัลนี้มาครองค่ะ ซึ่งทางสื่อญี่ปุ่นนะคะเขาก็ยังพูดถึงบีมพิมพิชยาอีกนะคะว่าเป็นตัวหลักสำคัญเลยที่ทำให้ทีมคุโรเบะเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะสองนัดติดในบ้านของตัวเองไปได้นะคะ แล้วก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เป็นชัยชนะในประวัติศาสตร์เลย เพราะว่าคุโรเบะเนี่ยตั้งแต่มีการแข่งขันวีลีกมาเนี่ยก็ไม่เคยเก็บชัยชนะสองนัดติดในบ้านของตัวเองได้แบบครั้งนี้มาก่อนค่ะ แล้วสื่อญี่ปุ่นยังบอกอีกนะคะว่าตัวเปลี่ยนเกมสำคัญของคุโรเบะเลยก็คือน้องบีมพิมพิชยานั่นเองค่ะ ที่ทำให้คุโรเบะเนี่ยสามารถกลับมาเอาชนะได้ในสามเซตหลัง ซึ่งการแข่งขันทั้งสองวันนะคะ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุโรเบะเนี่ยโดนนำไปก่อนทั้งสองเซตเลยนะคะ และเซตที่สาม เซตที่สี่ และเซตที่ห้าเนี่ยคุโรเบะสามารถตีตื้นกลับมาและเอาชนะได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่านักกีฬาของคุโรเบะทุกคนนะคะ รวมถึงน้องบีมพิมพิชยาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้ทีมคุโรเบะเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะในประวัติศาสตร์วันนี้มาครองได้สำเร็จนะคะ เรียกได้ว่าน้องบีมพิมพิชยาของเราเนี่ยนะคะ top form มากๆเลยนะคะสำหรับการเล่น วี League ในฤดูกาลนี้นะคะ น้องบีมเนี่ยมาเล่นให้กับ Aqua Fairy ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สองแล้วนะคะ แล้วก็สามารถพาทีมเก็บชัยชนะไปได้ด้วยนะคะ น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะ น้อยมากนะคะ ทางสื่อญี่ปุ่นที่เขาจะชื่นชม แล้วก็ยกย่องนักกีฬาจากต่างชาติ แต่น้องบีมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชม ก็เรียกได้ว่าสมแล้วนะคะกับการที่น้องบีมจะได้รับรางวัล V one Weekly Pick Up จากสื่อของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะคะ ในวงการวอลเลย์บอลไทย แล้วก็วงการวอลเลย์บอลระดับโลกแล้วแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Chanisnan Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ